ทุกวันนี้ก็บอกกับตัวเองอยู่บ่อยๆนะโยม ว่าวันที่น่ากลัวที่สุดของชีวิตนะ มันน่าจะเป็นวันที่ ใครๆก็เตือนเราไม่ได้ คนที่เขารักเราเมตตาเรา และถ้าเขาจะต้องเดินผ่านเราไปโดยที่เขาก็เห็นข้อบกพร่องของเราเต็มไปหมด แต่เขาไม่อยากจะเตือน เพราะเราไม่เคยฟังเขา น่าจะเป็นวันที่น่ากลัวที่สุดจริงๆนะโยม เพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้เห็นทุกมุมที่มันเป็นข้อเสียของเรา เพราะบางทีเราก็ทำบางอย่างซะจนเคยชินจนเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าคนอื่นเขามองแล้ว ทัศนคติของเขาเป็นไปในทางบวกมากกว่าเรา และเขาเห็นข้อดีข้อเสีย พยายามจะปรับเรา ให้เข้ารูปเข้ารอย ของการเป็นคนดีให้มากกว่านี้ แต่ถ้าเราไม่ฟังเขา และเขาไม่กล้าที่จะเตือนเรา วันนั้นน่าจะเป็นวันที่น่ากลัวที่สุดจริงๆนะโยม หากัลยาณมิตรที่ดีสักคนหนึ่ง ที่พอเตือนกันได้บอกกันได้ ก็น่าจะดี อาจจะไม่จำเป็นต้องเยอะ คนสองคนที่พอจะรู้ใจกัน แล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน หวังดีต่อกัน ก็ดีนะ พยายามบอกตัวเองเสมอเลยโยมว่า วันที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต มันน่าจะเป็นวันที่ใครๆก็เตือนเราไม่ได้ และเราก็ไม่ได้คิดจะเตือนตัวเอง วันนั้นน่าจะน่ากลัวที่สุดเลยทีเดียว ข้อคิดเล็กน้อยวันนี้ขอเจริญพร